ผจญภัยต่างแดน นี่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์นะ ฝูงประชาชนแต่คือผมนึกภาพของภัยธรรมชาติแล้วทุกคนหนีตายกันเนี่ย มันไม่ได้ต่างจากภาพอะไรต้องโอ้ ผมกับกล้องนี่อยู่คนละที่ ผมสัมผัสได้ถึงความร้อนที่ สังเกตผมบางคน โอ้ ทุกคนหนีตายกันอย่างโอลหม่านผมไม่เคยเห็นภาพอะไรอย่างนี้มาก่อนคือ มันคือภาพพระ ผมรู้สึก มันเป็นภาพที่เรียกว่าทุกคนต่างก็หนีตายไปตามๆกัน ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมจะมาอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ สะเก็ดของ
ไหน สะเก็ดไหน
สะเก็ดไฟโดนผมอย่างเต็มที่แต่ว่า
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา
มันไม่มีรอยอะไรเลย แต่สาวๆที่นี่ปรับตัวได้เร็วมากหลังจากที่เพิ่งหนีตายกันมาสักครู่
จะเวียนหู
ทุกคนก็มาปาร์ตี้
หาเรื่องไกลตัว
ที่นี่กันอย่างแบบ
โว้โว้
เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เจ็บมานานเจ็บไม่รักใคร
นี่เป็นปาร์ตี้ของ
เจ็บมาจากไปฉันเคย
สาวแก่แม่ม่ายแล้วก็ หน
ตัวคนุ่เดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
มโสด นี่มาแล้วมาอีกแล้ว
โว้
ถ้าอยู่ตรงนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่
เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู
ปลอดภัย
การลองคบแค่เซ็ง
เราจะรอลูกต่อไป
ใจเจ้ากันแต่รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much
ผมได้ยินมาว่า จะจุดพร้อมกัน 40 ดอก
right now ไม่รู้เจอ
ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยว่า มันอาจจะเหมือนกับ 2012 ที่ทุกคนต่างหนีตายโอ้เด็ก
ใจฉัน
การเต้นที่ บ่งบอกความเป็นตัวเองอย่างที่สุด
มากไปมาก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 มา
เนี่ย ความสวยงามมันย่อม ไม่ได้มีด้านเดียวมันแฝงความร้ายกาจเอาไว้ นี่คือรอยบาดแผลที่ได้จากสะเก็ดของบั้งไฟ นายคงจะปวดแสบปวดร้อนไปเลยใช่ไหม
ตอนนี้ฉันแสบมากเลยแหละแรกๆฉันไม่รู้อะไรนะจับไปจับมาเลือดติด ตอนนี้ฉันอยากเห็นแผลมากเลยแต่มองไม่เห็น ฉันเลยไม่รู้สึกว่ามันเจ็บมากแค่ไหน แต่ว่านายพอจะบอกหน่อยได้ไหมว่ามันสภาพแผลเป็นไง
ฉันว่านายอาการหนักนายอาจจะไม่รอดนะคืนนี้ ดูจากด้านนู้น ดูจากบาดแผลแล้ว
ฉันเริ่มแสบแล้วล่ะ
ฉันอยากจะบอกว่า นายมีอะไรที่นายควรจะพูดนายก็พูดซะเพราะว่านายอาจจะไม่มีโอกาสแล้ว
ก็อยากบอกถึง พ่อแก้วแม่แก้วทุกท่านที่ มีบุญคุณต่อผมจนผมเกิดได้วันนี้นะครับ ถ้าผมรอดไปได้ ผมจะ ไปให้พี่ไบอัน
ฉันล้อนายเล่นแผลมันเท่ากับมดกัด ดูจากแผลเนี่ยเรียกว่าเหมือนนายโดนน้ำเฮลบูบอยหยดใส่เท่านั้นเอง
แล้วฉันถามจริงๆว่าสภาพมันดูแย่มากไหม
มันไม่ได้ดูแย่อย่างที่นายคิดหรอก แต่ว่า นายจงสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่าได้ไปสนใจกับบาดแผล
จิบจอย
เหมือนน้ำเฮลบูบอยหยดใส่
ถ้าโดนเป็นเม็ดเยอะๆเนี่ยจะตายไหม
ถ้าคุณโดนเป็นเม็ดคุณอาจจะเหมือนเฮฟบูบอยหลายหยดเลย
อาจจะต้องพบแพทย์ ระวังอย่าให้สะเก็ดเนี่ยโดนดวงตาของคุณเป็นไปได้คุณควรจะหลับตาซะ
หาขัวเอ้ย
เป็นไง
เขาน่าจะไม่โดนตานะ เพราะว่า น่าจะโดนแว่นก่อน
มี กระจกป้องกันกระสุน
เอาเป็นว่านายไม่ตายง่ายๆหรอกเราจะต้องอยู่เพื่อสร้าง
ฉันอยู่เพื่อ Roses Fall
สัตว์ โอ้นี่นายพูดได้ดี ดูนี่ นี่ไม่ใช่ภาพที่คุณจะเห็นได้ง่ายๆ
คุณเห็นไฟไหมไฟมันใหญ่มากเลย
โอ้
โอ้โห
ควันน่ะตามขึ้นไปแบบ
ผมบอกได้เลยนะว่า
เอาไก่โยนไปสูงไว้
คือถ้ามีอะไรอย่างนี้ที่เมืองกรุงเนี่ยเรียกว่ารถดับเพลิงนี่รีบ ฉีดน้ำก่อนที่มันจะพุ่งขึ้น
คือ
ระยะ
อย่าง
เรียกว่าระยะความสูงเนี่ยเรียกว่า ประมาณ
ประมาณตึก9ชั้นได้เพราะ
ตึก 9ชั้นได้
เราเทียบกับโรงแรมนั้นโรงแรมมันมีความสูง9ชั้น
โอเค
ฉันว่าสูง9ชั้นได้
เป็นการปล่อยยานอพอลโล
ความสูง ยานอพอลโล
ไม่สัมภาษณ์
เหมือนกับยานอพอลโล 13 เมื่อปี 1976
ชัดกว่า
เดินเข้าไปทำไม
ไม่เห็นชัดกว่า
มันเป็นอะไรที่วิเศษ มันเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่สวยงามอย่างที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ เออใช่นี่คุณสตอเขาก็โดนนะ
คุณชายเชษฐานี่โดนสะเก็ดไปเรียกว่า ผมว่าน้ำเฮบูบอยหยดใส่นี่น่าจะรุนแรงหมด
ผมว่ามันยิ่งกว่า
คือผมปั่นจักรยานโดดเนินเนี่ย
ฉันไปเอาน้ำฮิวอยมา
มันรุนแรงกว่านี้เยอะเรียกว่า
จิ๊บจิ๊บ
ห่างไกลห่างควยอีกเยอะ
อันนี้มันโอ้ยไส้ไม่ไหลหรอก
บาดแผลไกลควย ไม่เป็นอันตราย
มันเยี่ยม
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็
ไม่แต่เพิ่งรู้นี่มันเป็นเรื่อง
จะตายไหม
ฉันรู้แต่ว่ามันโดนเฉยๆ
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆจะตายไหม
ฉันตอบไม่ได้จนกว่าจะเห็นนายไปอยู่ใกล้
ๆฉันว่านายคนหลบแล้ว
โอ้ ดอกนี้นี่ผมขอบอกเลยว่า มันต้องหลบแล้วล่ะ ผมเลือกหลบมาอยู่ใกล้ๆสาวๆที่ หน้าตาดี ผมเลือกหลบมาในที่ที่ปลอดภัย
พี่กลัวได้เหรอ
ที่ที่สาวๆมาหลบเนี่ยรับรองได้ว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย
ตรงนี้ปลอดภัย
นี่ผมคุ้นหน้าคนนี้มากเลยนะ นี่คุณเพิ่งคุยกับผมไปบนถนนใช่ไหมเนี่ย พวกคุณมาหลบอยู่ตรงนี้แสดงว่าที่นี่ ปลอดภัย นี่เป็นที่
ด้วยที่เหยียบตีน
ผมไม่ได้เหยียบเท้าคุณนะ อ๋อ เรียกว่า พลุนี่เด็กๆไปเลยมีการจุดพลุ เข้าไป นายรู้จัก BananaMaxTV อย่างนั้นเหรอ
ผมรู้จักอย่างดีเลยแหละฮะ
นายรู้จัก BananaMaxTV นายมีรอยสักด้วยไม่อยากจะเชื่อเลย ผมขอบอกเลยว่า บั้งไฟที่นี่เนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมาก
ประทับใจมาก แล้ว ประทับใจยังไงกับงานที่มากับงานเพื่อนผม
มันอธิบายมันเป็นคำพูดไม่ได้เพราะงานอย่างนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อน
ไม่เคยเจอมาก่อน
ทุกคนทีมงานประทับใจหมดมันเป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมายบั้งไฟบ้านผมมี แต่มันจุดขึ้นไปบนฟ้าเลยมันไม่มีอะไรที่แบบอย่างนี้เราก็ต้องจุดตอนกลางวัน เป็นอะไรที่สุดยอดเยี่ยมมากถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเยือนที่นี่อีกแน่นอน
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
และที่สำคัญนะ สาวๆที่นี่เนี่ยเป็นที่น่าประทับใจมากทุกคนล้วนแล้วแต่ดูดีกว่าที่เราคิดไว้เลยนะ
แล้วยังไงฮะสวยไหมน่ารักไหมฮะ
ผมก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยผมว่าสาวๆที่นี่ดูดี แต่อาจจะดูดีไม่เท่ากับพลุที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ บั้งไฟเหล่านี้เนี่ย มันยิ่งกว่างานของสปิลเบิร์กซะอีก ผมว่า หนังของสปิลเบิร์กนี่ยอมชิดซ้ายให้กับบั้งไฟเหล่านี้ได้เลย การจุดบั้งไฟชั้นใดก็ชั้นนั้น มันมีความสวยงามก็จริงแต่มันก็สามารถที่จะไหม้ยอดเจดีย์หลังคาของวัดได้เลยนี่ เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำขึ้นไปแต่ว่าน้ำไม่สามารถที่จะขึ้นไปถึงได้ แต่ลักษณะที่ผมดูเนี่ยโอ้นี่น้ำถึงแล้วต้องใช้แรงดันที่หลาย PSI เลยกว่าจะ ดันเข้าไปถึง ก็สามารถที่จะสกัดน้ำไปได้ โอเค เยี่ยม ทำได้เยี่ยม ยังมีเชื้อไฟอยู่อีกนิดหน่อยที่ ถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะสามารถไม่ให้วอดไปทั้งหลังชิบหายได้หมดเลย มันเริ่มปะทุขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าบนยอดสูงสุดเนี่ยจะมีลมที่ คอยพัดเพื่อทำให้ไฟ สามารถที่จะโหมขึ้นได้ทุกเมื่อ เวลาที่ มีผู้เชี่ยวชาญ เคยบอกไว้ว่า ธรรมชาติได้สร้างสองมือ ที่แข็งแกร่ง เพื่อเติมเต็มให้กับควย ตอนนี้น้ำก็ได้ ดับเรียบร้อยแล้ว
ฉันเข้าใจฉันโดนมาแล้วนั่นให้ชีถึงแล้ว
ตอนนี้น้ำ
ตอนนี้น้ำแรงมาก
ได้ดับอ๋อ กูดจ็อบเยี่ยมวิเศษ
นั่นไงเราต้องตบมือให้เขานะ
โอเคเยี่ยม เจ้าหน้าที่ทำงานได้ไม่มีขาดตกบกพร่อง
ทุกคน ตั้งงานเพื่องานนี้โดยตรงไม่ได้อึบเมียมาหลายวันเลยแต่ละคน
เสร็จงานนี้คืนนี้คิดว่าจะมีการอึบกันอย่าง
ผมว่าคงจะเหนื่อยก่อนได้อึบนะ
สรุปหมดแล้ว
สรุปว่า งานนี้ได้จบลงได้อย่างสวยงามแม้จะมีไฟไหม้ยอดเจดีย์โบสถ์แต่ก็ มีการดับได้อย่างการทำงานของเจ้าหน้าที่พนักงานดับเพลิงก็ได้ ดับได้อย่าง มีประสิทธิภาพ จบงานนี้ด้วยฝีมือคนทำบั้งไฟมือหนึ่งของท่าขี้เหล็ก
อย่าไปเราไม่ได้ว่าเราชมตัวเองนะแต่เราก็อยู่ระดับต้นๆเหมือนกัน เราไม่ยอมแล้วเราเป็นที่หนึ่ง
เป็นไงครับ
สุดยอด1 กิโลกว่า โคตรเหนื่อยจริง แต่สนุกครับได้บุญได้บุญจริงได้บุญได้บุญ
รักพม่าเลยครับ I love you เหนื่อย
สุดยอด เยี่ยมไปเลย
ทำเหิมฉันเปียกหมดแล้ว
นะพอดีรถฟิตเนส
ต้องกลับไปล้างเขาด้วยเนี่ย
ถึงผมจะไม่ได้แบบ ช่วยล่าครับเพราะผมต้องถ่ายกล้องตลอดเสียดายมาก
เฮ้ยนี่แหละหน้าที่
แต่ว่าผมชอบนะงานนี้เป็นงานที่แบบผมไม่เคยเห็น ที่ประเทศไทยไม่มีแน่ๆตรงที่นี่ที่เดียว คุณ ผมต้องบอกจริงว่าทริปนี้
ฉันเผาไปเกือบ 2,000 แคลอรี่เลยทีเดียว
ทริปนี้นะได้ทั้ง เหงื่อทั้งแรงทั้ง ได้ทุกอย่าง คุณไม่รู้หรอกว่าที่ประเทศนี้มันมีดีอะไรเยอะแยะขนาดนี้คุณคิดว่ามันเป็นแค่ประเทศที่เป็นทางผ่านแต่ผมคิดว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่น่าค้นหา ต้องมาลองครับ ต้องมาเอง
มันพิเศษ
แล้วเดี๋ยวเขาทำอะไรต่อ
เดี๋ยวรอเสร็จพิธีแล้วก็